สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน DXF นะฮะกับตัว Muichiro นั่นเองฮะกับเสาหลักหมอกหรือจากเรื่อง Demon Slayer นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ครับข้างบนนะแล้วก็ด้านล่าง โอเคตอนนี้เราจะมาแกะดูข้างในกันนะฮะ ตัวนี้นะครับข้างในก็จะเป็นลักษณะ นี่แบบนี้ นี้ก็จะมาเป็นตัว ถุงเดียวแบบนี้นะครับนี่ นะฮะแบ่งเป็น3ช่องคือมีฐานมีช่วงตัวแล้วก็มีหัวมาให้ แบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันมาว่าเป็นยังไง อันนี้เหมือนเดิมครับตัวฐานนะฮะก็จะเป็นฐานทึบเหมือนเดิมนี่แบบนี้ แล้วก็ตัวอันนี้ที่ดาบก็คือจะมีกระดาษห่อมาให้ด้วยนะฮะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หัว มาแบบเดียวแบบนี้ โอเคอันนี้รายละเอียดนะฮะ เหมือนเดิมครับตัวรายละเอียดอันนี้ตัวชุดเนี่ยก็จะเป็นสีออกเขาดำๆเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ ไม่ได้ไล่เฉดสีอะไรตัวชุดก็คือจะมาเป็นแขนยาว นี่สีเดียวกันหมดนะฮะไม่มีผ้าคลุม ตัวดาบก็อยู่อย่างนี้จะคดไหมงอไหม ไม่ค่อยงอนะฮะตัวดาบนี้จะขยับได้นิดนึง อาจจะเป็นแบบนิ่มๆอันนี้ก็คือ แล้วแต่ตัวอีกนะถ้าจะงอหรือไม่งอรายละเอียดต่างๆก็ประมาณนี้นะฮะด้านล่างเป็นแบบนี้ ชึบ ทีนี้หัวนะฮะอันนี้ก็คือตัวผมจะเป็นเฉด2สีไม่ได้ไล่นะ คือตัดเส้นเลยเป็น2สีมาเลย แบบนี้ตัวหน้าคือตาจะเป็นประมาณนี้ นี่นะฮะนี่ ชึบ ไฟอาจจะสว่างไปอีกนิดนึงอีกแล้วนะฮะหน้ามืด หน้าสว่างจ้าเลย โอเค นี่จะเป็นประมาณนี้ นะฮะตัวหน้าตัวผม นะอย่างที่เห็นจะเป็น2สีแบบนี้ ชึบตัวหน้าจะมองไม่ชัดนิดนึงนะฮะอันนี้เราจะประกอบดูกันนะฮะอันนี้นี่ เดิมฮะฐานไซส์จะ เกือบเท่ากันเลยนะ เช็คกันอึ๊บ จะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะลองสังเกตดีๆด้วย อีกทีหนึ่งนี่ใส่แล้วจะประมาณนี้ ชึบ นี่ รายละเอียดโดยทั่วไปก็คือจะเหมือนเดิมนะฮะคือไม่ได้ เด่นชัดอยู่แล้วนะฮะ แบบเดิมเลย DXF ก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้ มีรายละเอียดอะไรประมาณเท่าไหร่ จะเป็นตัวเรียบๆที่ยืนอยู่ใน ฐานอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ตัวถ้าดูดีๆมันเหมือนจะงอ ไปข้างหลังหรือเป็นเพราะกล่องผมไม่รู้นะ แต่ว่าก็จะประมาณนี้นะฮะกับ Muichiro นะฮะส่วนความสูงนะครับ ความสูงตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 14.5 เซนนะฮะ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมเนี่ยอยู่ที่ 14.5 เซนนะฮะก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของ DXF อยู่แล้ว โดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือ Muichiro ของเรานั่นเอง ใช่วะใช่ใช่ เสาหลักหมอกนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ใช่ใช่เสาหลักหมอก โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันให้ดูในวันนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูที่ช่องของโอ้โหทอยของเรานั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ